YouTube จะดีเลย์กว่าหน่อย
把布罗尼亚姐姐还给我！
คืนพี่โบเนียมาให้ฉันนะ
布罗尼亚，
โบเนีย
勇者大人，你一定是哪里弄错了。
ท่านผู้กล้า คุณต้องเข้าใจอะไรผิดแล้วแน่ๆไม่
希儿，我已经不会再上你的当了，你这个魔王！
เซียไม่มีทางหลงกลเธออีกแล้ว ยายจอมมาร
魔王？
จอมมาร
这一定是个误会。
นี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆท่านผู้กล้า
勇者大人，请您听我解释。
โปรดฟังฉันอธิบายก่อน
和您走散后，
หลังจากพลัดหลงกับคุณ
我在森林里捡了个绿绿的、长满毛的果子，
ฉันต้องเก็บผลไม้สีเขียวที่มีขนดกนะได้ในป่า
结果刚咬了一口就晕了过去。
พอกัดเข้าไปคำเดียวก็หมดสติไป
等我再醒来时，
พอฉันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็อยู่ในปราสาทจอมมารแห่งนี้แล้ว
就已经在这魔王城里了。尊敬的勇者大人，
ท่านผู้กล้าที่เคารพถ้าฉันโกหกแม้แต่คำเดียวแล้วก็
如果我说的有一句是假话，别再装好人了。
เลิกเสแสร้งเป็นคนดีได้แล้ว
你从一开始就假扮成冒险者，
เธอแกล้งปลอมตัวเป็นนักผจญภัยตั้งแต่แรกแล้ว
潜伏在我身边，还故意扮作什么都不懂的新手，
แถมยังจงใจทำตัวให้เหมือนมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องราวเพื่อให้ฉันไม่ระวังตัว
让我放松警惕。但就在我们即将获得这远古圣物时，
แต่ตอนที่เรากำลังจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณจู่ๆเธอก็หายตัวไป
你却突然失踪了。圣物能聆听万物的心声，
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถล่วงรู้จิตใจของสรรพสิ่งได้ต่อให้เธอเป็นจอมมารก็ตาม
即使你是魔王也一样。那么，我可爱的勇者大人，
แหมถ้างั้นท่านผู้กล้าที่น่ารัก
你现在听到的
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้
究竟是怎样的声音呢？
เป็นเสียงแบบไหนกันเหรอ
当然是
แน่นอนว่าต้องเป็นเอ๊ะ
勇者大人，
ท่านผู้กล้า
我们好像迷路了。
ดูเหมือนเราจะหลงทางแล้ว
勇者大人，你看，你看，
ท่านผู้กล้าดูสิดูสิฉันเก็บผลไม้อร่อยๆได้ตั้งเยอะแน่
我找到了很多好吃的果子。勇者大人，小心！
ท่านผู้กล้าระวัง
这
นี่มันทำไมถึง
怎么会？唉，我可爱的勇者大人，
ท่านผู้กล้าที่น่ารักคนนี้ยังคงเป็นคนขี้กลับ
你果然还是个什么都做不到的胆小鬼啊！
ที่ทำอะไรไม่เป็นไม่สำเร็จเหมือนเดิมเลยนะ ไม่
我已经击败了你手下的魔将们，
ฉั นกำจัดลูกสมุนของเธอหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว
现在只剩你了，魔王。
ยายจอมมาร
哦，那为什么
แล้วทำไม
我可爱的勇者大人，
ท่านผู้กล้าที่น่ารักทำไมเมื่อกี้คุณถึงไม่ฆ่าฉันซะล่ะ
为什么你刚刚没有杀死我呢？
ฉัน
别着急，勇者大人，
ไม่ต้องห่วงท่านผู้กล้า
时间还有很多，
ยังเวลาอีกมากมาย
不如让我们来回顾一下这一路的冒险如何？
เราลองย้อนมองย้อนกลับไปบนเส้นทางผจญภัยที่ผ่านมาสักหน่อยดีไหม
精灵守护的密林，
ป่าทึบที่ได้รับการพิทักษ์โดยเอลฟ์
矛盾并行的遗迹，
โบราณสถานแห่งความขัดแย้ง
还有这接近真相的浮空岛，
และเกาะลอยฟ้าที่ใกล้เคียงกับความจริงแห่งนี้
究竟是在哪里
เกิดปัญหาขึ้น
出了问题呢？
ตรงไหนกันแน่นะ